เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ บอกเล่าข่าวศาลีอโศก มีดังนี้ กสิกรรมแปลงผักหน้าโรงปุ๋ย แม่ๆชาวชุมชนก็ขยันที่จะพัฒนาพื้นที่ในแต่ละแห่งให้เป็นแหล่งผลิตอาหาร ทำให้พอ ทำให้เหลือ แจกจ่ายแบ่งปัน ตามดำริพ่อครูสมณโพธิรักษ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขบวนการกลุ่มแปลงผักหน้าโรงปุ๋ย อาเหมย ไพเพ็ญพุทธจันทร์สิริ ได้ปรับพื้นที่หน้าโรงปุ๋ยขึ้น เป็นแปลงผัก วันนี้ได้ขนกองฟาง ถอนผักเบี้ยหรือผักกินดี ร้อนนี้หลังจากถอนกระเทียมเสร็จเมื่อเดือนมีนาคม อาเหมยได้ลงปลูกถั่วลิสง ถั่วขาว ขิงข่าตะไคร้ และสมุนไพรอื่นๆอีกด้วย ผลผลิตได้ทั้งถั่วไว้กิน สมุนไพรใช้ทำเครื่องแกง ใช้ทำผลิตภัณฑ์ ต้นถั่ว ต้นผักเบี้ยหรือผักกินดี ต้นหญ้าทำกองปุ๋ยหมัก เมื่ออากาศร้อนจึงต้องมีตัวช่วยคุมดิน อาเหมยใช้ฟางเป็นตัวช่วย เพื่อให้พืชที่ปลูกรอดจากอากาศร้อน นานๆไปก็ย่อยสลายทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น สลับในแปลงตรงกลาง มีแม่จอมแก้วบุญเรืองกองสินแก้ว ทำแปลงพริก พริกออกลูกดกงามดี ถัดมาเป็นแปลงผักแม่เพชร น้ำใบบัวแนวตะ เป็นผู้ดูแล ช่วงนี้ผลิตผลที่ออกมาในทุกวันคือแตงร้าน ป้าเพชรปลูกพืชผักหมุนเวียนตลอดทั้งปีเช่นกัน ผลผลิตส่งเข้าโรงครัว วางจำหน่ายหน้าร้านใจฟ้า และสิ่งสำคัญอีกอย่างคือ การเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ในการเพาะปลูกครั้งต่อไป พ่อครูบอกให้ลูกๆหันมาผลิตอาหารให้มากๆ เป็นธรรมวุฒิอาหารแจกให้คนที่ขาดแคลนให้ทั่วทั้งโลกเลยยิ่งดี ขอกราบขอบพระคุณพ่อครูที่สร้างหมู่กลุ่ม ซึ่งเป็นที่ปลอดภัยที่สุดแห่งหนึ่งในโลกในยุคนี้ ที่แห่งนี้จึงเป็นที่ที่ก่อเกิดอายะสาม เพื่อประโยชน์แก่มนุษยชาติทั้งหลาย พหุชนะหิตายะ เพื่อความสุขของมวลมนุษยชาติทั้งหลาย พหุชนะสุขายะ ไม่ใช่ทำเพื่อตน เพราะได้ลดกิเลสอย่างถูกตัวถูกตนได้จริง สงเคราะห์โลกช่วยสร้างประโยชน์แก่สังคมแก่โลก โลกานุกัมปายะ ก่อเกิดกลุ่มคนจนที่สุขสำราญเบิกบานใจ เป็นคนวรรณะเก้าอย่างแท้จริง เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ธรรมะก่อนฉัน สวนป่านานาพันธุ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมณะสามรูปและชาวบวรศาลีอโศกได้ไปร่วมกิจกรรมฟังธรรมก่อนฉัน และทานอาหารที่สวนป่านานาพันธุ์ ซึ่งเป็นที่ดินส่วนตัวของคุณอนงค์คชสารทอง เหตุปัจจัยที่ปรับเปลี่ยนจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาเป็นสวนผสมผสาน เกิดจากแนวคิดและผลงานที่คุณไม้ผลธรรมชาติอโศกได้สร้างไว้ที่สวนไส้ม่วน เป็นแหล่งผลิตอาหารให้กับชาวบ้านลาด โดยการขุดหลุมสร้างโรงอาหารให้กับต้นไม้นำไปเลี้ยงชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ เวลาผ่านไปเพียงหนึ่งปี ทั้งไม้ป่าไม้ผลเริ่มเติบใหญ่
ค่ะ ดิฉันอนงค์ พจสารทองนะคะ อยู่ที่บวรศาลีอโศกค่ะ แต่วันนี้มาที่สวนกินนะคะ ที่ที่นี่ประมาณสองไร่ ก็ตอนนี้ก็เริ่มปลูกได้หนึ่งปีแล้วนะคะ ปีนี้ก็เริ่มได้ผลิตผลแล้วก็คือมีมะละกอ มีกล้วย มีฝรั่งอะไรเนี่ย ได้เริ่ม เริ่มมีผลผลิตแล้วนะคะ แล้วก็ฟักทองแตงไทยอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ได้ผลผลิตเราเราก็เก็บไปกินในบวรศาลีอโศกอะค่ะ หรือว่าพี่น้องใครไปใครมาก็แจกกันกินอ่ะ ก็มาทำ ก็ปีนี้ก็เริ่มลงอีกแปลงหนึ่งแปลงถัดไปนี่ก็คือจะปลูก ปลูกอะไรอ่ะ ปลูกมันเหน็บ ปลูกสับปะรด ปลูกหลายอย่างนะคะในเนี้ย ก็มีทั้งตะไคร้นะคะ ก็ปลูกหลากหลาย คือเราอยากทดลองด้วย คือเราจะลองลองลองดูว่า ถ้าเราปลูกลองกอง ปลูกทุเรียน ปลูกเงาะเนี่ย มันจะได้กินไหมนะคะ เป็นการทดลองแล้ว แต่แปลงนี้ก็คือมีอินทผลัมแล้ว ก็เริ่มได้หนึ่งปีแล้วนะคะ ก็เริ่มโตขึ้นแล้ว คือที่นี่เราใช้ คือคนที่มาวางแผนให้ก็คือน้าไม้ผลนะคะ น้าไม้ผลแกมาวางรูปแบบให้ แล้วก็ใส่ปุ๋ยใน เราผสมปุ๋ยแล้วก็ขุดลงไปในหลุม แล้วก็ใช้ก็เค้กอ้อยอะไรพวกนี้นะขี้งัวขี้ควายผสมกันเสร็จแล้วก็ลงหลุม แล้วก็ปลูกนะคะ มันจึงได้งามนี้ ที่แปลงนี้ไม่ใช่ที่ดีนะคะ เป็นที่ที่ขุดสระมาแล้วมีแต่หินค่ะ หินจะเยอะมาก ใต้ใต้แผ่นดินมีแต่หิน แต่ว่าตอนนี้ก็เอาฟางช่วย ไม่ให้หญ้ามันรกก็เลยดูดีขึ้นนะคะ ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ มะละกอก็ลูกงามๆอย่างนี้แหละ
แม้นเป็นที่ส่วนตัวที่หลานๆเป็นเจ้าของ ด้วยใจที่มุ่งมั่น คุณอนงค์ได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ สร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้คนได้เรียนรู้ เพื่อก้าวตามรอยพ่อ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง พออยู่พอกิน อย่างสุขสำราญเบิกบานใจ เจริญธรรมสำนึกดีครับ